ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำ CB 400 Super 4 รุ่นสุดท้าย Final Edition ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 โดยมี 2 แบบให้เลือกเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือ CB 400 Super 4 และ CB 400 Super Bodor โดยรุ่นสุดท้ายนี้จะผลิตได้ถึงเดือนตุลาคม 2565 หลังจากนั้น 1 พฤศจิกายนจะไม่สามารถผลิตได้อีกต่อไป นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับการที่ Honda ญี่ปุ่น ได้มีการยกเลิกสายการผลิต CB 400 Super 4 รุ่นยอดนิยม ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบิ๊กไบค์ของญี่ปุ่น ทั้งสื่อมวลชน ทั้งแฟนคลับของ CB 400 Super 4 ที่มีอย่างมากมาย ตลอดช่วงเวลา 30 ปีที่ผ่านมา มันคือรถมอเตอร์ไซค์ sport naked ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งตลอดกาล แต่มาถึงวันนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะเนื่องด้วยเรื่องของมาตรฐานยูโร 5 มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่าทำไม CB 1300 SF ยังคงขายได้ แต่ทำไม CB 400 SF หรือ Super 4 นั้นทำไมขายต่อไปไม่ได้ ต้องตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เครื่องยนต์ของ CB 1300 Super 4 นั้นเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่กว่า สามารถพัฒนาต่อยอดต่อไปได้ แต่ว่าเครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 นั้นเป็นบล็อกเก่าที่ผลิตมาตั้งแต่ปี 1986 ในรุ่นของ CBR 400R Aero ในขณะที่ CB 400 Super 4 นั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 1992 ก็จะเห็นว่าบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้เก่ากว่าตัวมันเองไปถึง 6-7 ปี แม้ว่าภายหลังจะมีการอัปเกรดติดตั้ง Hyper VTEC Levo เข้าไป มันก็มาได้ถึงเพียงแค่วันนี้เท่านั้นครับ ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ก็มักจะมีคุณผู้ชมสอบถามถึง Hyper VTEC ว่ามันทำงานอย่างไร โดยพื้นฐานของระบบ Hyper VTEC Levo นั้น ถ้าเป็นเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 ในช่วงรอบเดินเบาจนถึง 6,300 รอบต่อนาที เครื่องยนต์จะทำงานเพียงแค่ 2 วาล์วต่อสูบเท่านั้น แต่เมื่อเครื่องยนต์มาถึง 6,300 รอบต่อนาทีแล้ว แรงดันน้ำมันเครื่องจะทำให้วาล์วทำงานครบ 4 ตัวต่อสูบ ในขณะที่เกียร์ 6 4 วาล์วจะทำงานที่ 1,750 รอบต่อนาที ซึ่งจะแตกต่างจากเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5 ซึ่งระบบ Hyper VTEC Level แบบนี้ หลายคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีเฉพาะตัวของ CB 400 Super 4 มาอย่างยาวนาน ปัจจุบันนี้เครื่องยนต์ของ CB 400 Super 4 นั้นผ่านเพียงแค่ Euro 4 เท่านั้นครับ ให้พลังสูงสุด 56 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 39 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาที ให้ความประหยัดสูงสุด 31 กิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีคุณผู้ชมบางท่านอยากให้ Honda นั้นนำเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 ซีซี ของรุ่น CB 650R หรือ CBR 650R มาใส่เข้าไปในโครงสร้างของ CB 400 Super 4 นั้นทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือทำได้ครับ แต่ว่ามันไม่สามารถขายได้ในยุโรป หรือแม้แต่ตลาดในอเมริกาก็ตาม มันจะขายได้เพียงแค่เมืองไทยของเราเท่านั้นครับ ซึ่งลำพังยอดขายของในเมืองไทยนั้น ไม่เพียงพอต่อการผลิตหรือการลงทุน ถ้าจะมีการผลิตส่งกลับไปญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นก็อาจจะไม่เอาหรือเอาก็แล้วแต่ ต้องอย่าลืมครับว่ามันไม่ใช่ CB 400 Super 4 รุ่นตำนาน มันจะกลายเป็นรุ่นใหม่ CB 650 Super 4 ซึ่งถ้าหากว่าจะมีการผลิตเพื่อขายในเมืองไทยเพียงอย่างเดียว บอกเลยครับว่าไม่คุ้มต่อการลงทุน ตลาดในยุโรปและอเมริกาไม่ได้ให้ความนิยม CB 400 Super 4 ในอดีตแต่อย่างใด จะมีก็แต่ในเมืองไทยนี่แหละครับที่ให้ความชื่นชอบกันอย่างมากมาย ดังนั้นโปรเจกต์ CB 650 Super 4 จึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะเหตุนี้ครับ มีแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของ Super 4 ในเมืองไทย ขอร้องให้ผมนะครับช่วยบอกกับทาง Honda ว่า อยากให้มีการนำเข้าล็อตสุดท้าย Final Edition จากญี่ปุ่นมาสู่ตลาดเมืองไทย จะกี่คันก็ได้ 100 คัน 200 คัน เปิดราคาเท่าไหร่ก็จะซื้อ เพราะว่ามันคือรุ่นสุดท้ายของตำนาน CB 400 Super 4 นั่นเอง ความจริงเรื่องนี้ผมเองก็ เห็นชอบด้วยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วคงทำไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่า Super 4 ในญี่ปุ่นนั้นไม่ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบของเมืองไทย ต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมหลายอย่าง ไม่สามารถนำเข้ามาขายได้เลยแบบเพียวๆ ส่วนที่มีบางท่านอยากให้มีการย้ายฐานผลิตรุ่นนี้มาที่เมืองไทย บอกเลยครับว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วในขณะนี้ สรุปก็คือว่า CB 400 Super 4 นั้นได้ปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนในอนาคตจากนี้ไป Honda ญี่ปุ่นจะมีการพัฒนารุ่นอื่นมาทดแทนหรือไม่ จะมีการเปลี่ยนชื่อรุ่นไปใช้รหัสอื่น หรืออย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ